อ่ะ
อืม
อร่อยค่ะน้ำจิ้มมันหวานหน่อยนึงอ่ะ
อ๋อโกกิใช่ไหม
ช่วงนี้นะกินผักบุ้งกับกินเห็ด
อืม
เห็ดเผากินเห็ดไปก่อน
เนื้อหนังมังสาไม่ได้กินทุกคน
เอาลงกี่นาที
กินเห็ดกินผัก
ลงเลย
อืม
สิบหก
เอาลง
เดี๋ยวก่อนก็ได้ให้ให้ติดไฟก่อน
พี่นวัดบอกว่าขอเห็ดด้วยนะป้า
ฮะ
ตาตาตาอยู่กกอกไม่มีพายุเลยสัตว์
ให้ติดไฟก่อนแป๊บนึง จะบอกว่า
นะกกอกสงบนิ่ง
วัยนี้เป็นคนเป็นวัยที่ควรกินผักบุ้ง
จำปาดง พายุเข้าทุกวัน
บำรุงสายตา
บอก
ตก
บัง
เออ
ทุกมือ
ไปเลยบังเลือกเอาเลย
วัยนี้เป็นวัยที่ควรกินผักบุ้งนะพวกเรา
อ่า
อืม
ตาเราจะสวยสังเกต
บำรุงสายตา
ตาเราจะหวานแหวว สังเกตได้
ดาดา
ตาหวานตาหวานเลย
เฮ้ยตาหวานไหมเนี่ย
กินผักบุ้งตาจะสวย
หันมา
เขาจะทบตาม เรากำลังหา
กินผักบุ้งตาจะสวยเซ็กซี่
ไม่ถึงแต่ละวัน แต่ในเริ่มยาฝักผม
นางลอกนางลาย
แล้วก็ลองลงละ
นะไม่ซื้อกำละสิบบาทอยู่กรุงเทพสันวะ
ป้า
เสือต้องถามก่อนนะเพราะอย่างเสือมากิน
กรุงเทพกำละสิบบาทแต่เดี๋ยวนี้เราเก็บทุกคนถ้ามาลานปูแล้วไม่มีของฝากนะตอนเนี้ยถ้ามาช่วงหน้าฝนเนี่ยแล้วไม่มีของฝาก
นี่ค่ะ เสือ นางลอกนางลายด้วยนะ
ทุกคนเดินเก็บผักบุ้งก็ตามสบายเลยมันเยอะ อะไร ก็กินข้าวสองรอบ
อยากผักบุ้งไฟแดงเดินมาจุดจุดจุดไปผัดเลย ต้องไปกินทีละยอดนะ
นี่ข้าวสวยนะน้ำผักราดข้าวสุดยอดเลยอ่ะ
อยากกินเห็ดป้าปลูกไว้แล้วมีต้นดีออกให้ต้นดูเลย
เอาเลยละอืม
กินไม่ทันแล้ว กินแต่เห็ด
อืม
เว้นกินเห็ดแล้วมากินผักบุ้ง
กินเห็ดก่อนกินผักบุ้งก่อน
อืม กินเห็ดกินเห็ดจนหน้ากลมกับหน้าบานแล้ว
ไม่
ผักผักบุ้งนะมันไม่หมดแต่ว่าเห็ดมันเดี๋ยวมันหมดนะ
เลือกหน้าไหนดี กินผักบุ้งหน้าหน้าจะแหลมๆหน่อย
เก็บไว้พี่นวัด
แล้วใส่เป็นเครือหรือเปล่ายังไม่แน่ใจแกงส้มผักบุ้งเลยป้าเอาสั่นวะ
วัด เมื่อเช้าไปดูแล้วมีอยู่นิดหน่อย
มะเขือก็ยังมีอยู่เหรอไม่ออกอยู่เหรอ
นั่นแหละจงไว้พี่นวัดแกบอกผมขอนะผมขอ
โอ้ ต้นแต่มันออกข้าว มันออกข้าวเมื่อวานนี้หรือเปล่า มันก็เลยออกวันนี้
แกบอกวันนี้ผมขอนะ
มันโดนฝนมันไม่แตกแล้วเหรอ
เห็นอยู่ก็ยังไม่ได้เก็บเลย
มองมองเห็น เห็นเก็บไว้ให้แก
อืมไว้ให้แกอืม
บอกแกจะมานี่มันบานหมดแล้วเหรอ
อืมกินแบบนี้
เดี๋ยวลองกินเบิ้ง กับข้าวแทบไม่ได้ซื้อทุกคนกินผักกินหญ้า
เนี่ยของดีก็มีนี่ไก่เกิงเขาไม่กินแล้วเนี่ย
ข้าง ข้างข้างข้างขวาเป็นผัก
อืม
ข้างซ้ายเป็นหญ้าเลือกเอาจะกินอันไหน นะ ช่างบอกป้าบอกด้วยสิ ผักบุ้งนาผัดพริกแกงใส่ปลาดุกนาก็อร่อยกันกินทุกวัน
ทำเหลือแกงเสือลูกข้าวเหนียวข้าวไม่ต้องมา
เออกินทุกคนมันอวบนะ
ต้องมา
มันหน้าฝนด้วยมันไม่แข็งไงมันหน้าฝนด้วย
โอ้มาใหม่
อร่อยมากเลยอ่ะ เนี่ย มีฟักทองด้วยกระดานนึ่งมา
ไปน้ำนะไปน้ำนะ ไปน้ำนะ
เหมือนดำนาเหมือนสมัยดำนาทุกคนไปรับจ้างดำนาอย่างเงี้ย
เลอะ มาไปเอามา
กินข้าวเที่ยงเสร็จปั๊บ กินข้าวหมดปั๊บ เวลาว่างปั๊บตีวงเล่นจุดๆเลยอ่ะ <laughs> เออ ดำนาเสร็จกินข้าวเสร็จทุกคน
บุ้งหมดแต่เส้นไม่หมด
เออพักยืดเส้นยืดสายบริหารสมอง นับเลข
เรียนคณิต
เออเรียนคณิต เรียนคณิตคิดเร็ว
ใครที่สวยไม่เจ้าอย่างไรมันต้องที่สวยไม่รู้เลย ลุงเจออยู่บ่คลิปอ่ะ
ของดีทั้งนั้น
อืม
เจออยู่ไหมที่ถ่ายให้
น้อยเดียวเอง ต้นไม้ยังไม่เสร็จเลย
ใช่เหรอเก้านาทีไม่ใช่เหรอ
โอ้เก้านาทีก็ตั้งแต่ก่อกำแพง
เนี่ย
แกหลงเปล่า เพราะวันนี้แกยังหลงเลย
เดี๋ยวไม่ใช่เวรใช่เหรอ
เขาบอกว่าวันนี้ไม่ใช่เวรเขา
เดี๋ยวป้าดาใช่ไหม
มาที่บ้านบอก
เออก็เลยเออ
พี่
เริ่มแล้ว
พี่เลยบอกว่าเจ้าดูเสื้อก่อนเจ้าดูเสื้อก่อนเขาบอกฮะเวรคอยบอกตัว
เริ่มแล้วเริ่มอาการหนักแล้ว
เอาก็ดูเสื้อก่อน
เมื่อวานเนี่ยมันไปถูเด้ไป
เออเมื่อวานค่อยที่จะเป็นค่อยเลยเมื่อวาน
อายุอายุ อายุอานามเริ่มแล้วเริ่มหลงลืมแล้ว
เมื่อวานเราไปส่ง
คุณนอนป้าส่งผ้าพันคอเลยนะคะส่งไปเด้อ ไม่ไปเลบานอนหรือประสันว่า มันไม่ไปไม่ไป บริหารบริหาร เดี๋ยวนั่งล้อมวงกันแล้วเนี่ยก็นั่งล้อมวงกันแล้วลงไลฟ์ก็นั่งล้อมวงกัน คนละสองสามแผ่นก็แปะไปแปะมาเอา คุณปาสีสวัสดีค่ะทักทายทุกคนที่กินข้าวเสร็จแล้วก็หันหน้ามาแล้วกินข้าวสองรอบ อย่างแน่นทุกคน เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อร่มเอาไว้ให้น้ำมนต์เพิ่มอยู่ ร่มใหม่ร่มพกมันทำร่วงมัน ก็เลยเสีย ฮุบบ่ได้
คือ
แต่มัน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 นี่ได้อยู่
ดีบ้าน
พอดีเออแต่แล้วมันก็จะหุบลง แล้วไปหาซื้อฮุบให้ลูก
ดีบ้าน
อืม มันที่มีเซว่ายเนาะมีดอก
มี
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่าง
ร่มแบบพกอ่ะ
ว่า
อันนี้มันร่วงมันร่วงมันก็เลยพัง อันนี้อันนี้เหมือนเหมือนธนาคารเขาให้มาหรือเปล่าอะไรไปไปนั่นน่ะเขาให้เขาให้มา
แบบใส่หัวใส่อะไรก็มี
อ่า
ตรงหัว
โอเคนะแต่ไม่ใช่ธนาคารออมสินธนาคารไหนแหละเขาให้ร่มมา
ของใหญ่ นะ มันจะโอ้มันจะหาที่หา
เชื่อเชื่ออะไร
หาอยู่ป่าเจ้าละมุน
ปากกระป๋องปากกระป๋องเลย เอาเลย
ละมุนหรอก
ตัว รู้หรอ ตัวแม่แม่
แค่เห็ดปลวกกับปลาจะเป็นตอนไหนเป็นตอนไหน
ตอนข้าวตัว
เอาแน่เบิ้งขึ้นเหนือปลาสลามเนาะ
ขายโลละห้าสิบบาทแกงสามเทื่อยังบ่เบิดอยู่
ปอด
เหลืออีกครับเทื่อหนึ่ง
โลละห้าสิบว่ะ
แล้วลองว่าไปเมื่อน้ำข่อยเนาะ
เจ้าคือบ่กินปลาธรรมดาบ้านเฮาคือกินปลาอะไรบอก
เขามันมีแต่เนื้อเลยไม่ได้ปลา
ปลาแบบมากๆก็ได้ปลา ทำแค่ไม่ทำห่อหมกแล้วใส่แบบนั้นน่ะผักกระหล่ำเยอะ
สรุป ไม่หมด
หมด
ได้แล้ว
ได้ฮอดเฮ็ดบดอยู่ฮอดเจ้า
สรุปไม่หมดเอฟ ซี
จะร้อนอีกเต็มถ้วย
เบิ่งเฮ็ดบด
พอทำขั้วอยู่ราคาบอกรีบบ้าง มันแค่เห็นผล ได้บรรยากาศมากทุกคน ฝนตกแกอ้อยแซ่บ จะบอกใครเด้อว่ามันแซ่บ
บรรยากาศน่านอนเย็นเหลือเกิน
ไปลุง ลุงนอนเลย
ให้มันย่อยก่อนเถอะย่อยก่อนค่อยทำงาน
อ่าลุงนอนปุ๊บเราก็จะนอนเลย
มือนี้มือนี้มันหายเจ้าไปตาม
ฝันไปเถอะ
ฝันไปเถอะ
มันมานอนอยู่ในห้องยาย
อย่านะ โอ้ยไม่ได้นอนแล้ว
กินอะไรเด็
เจ็บโต๊ะท้ายดิฝัน
นี่ก่อน
เออ
เฮ้ย
กินข้าวแล้วมันก็นอนขาควายห่างนอนจนโทรศัพท์อยู่
ไแล้วนี่นะบอก
อย่าหัวเราะ
เอาเว้ย มันมาแล้วแม่มันนอนแหลกกาแฟให้จัง
มาแต่โดน มาแต่โดนแล้ว
โอ้ แบบอันนี้
เอาน้ำมันนะอันนี้
นะ ไปเรือจากน้ำมันมา
มาก ลืมว่าไม่อยู่ในคอ เมื่อกี้ได้ยินหมดแล้วเรียกไอ้มืดมา
พอแล้ว แค่นี้เหรอ ว่ามันไม่มีน้ำ
มันไม่นอนในห้องทุกคนในมืดแต่มันนอนอยู่ร้านกาแฟ นอนอยู่ไก่ซ่านดัง
นอนของมือเจ้าก็ต้องยางให้ตามยังไงข่อยก็นอนอยู่เลย
เออ
แต่ข่อยกับบ่มา
เย็นสบายกว่าห้องเพิ่นแน่นอน
เฮ้ย
ขนาดยังไม่เปิดแอร์ก็เย็นแล้วอะ
อากาศมันเย็นนะ
มันบอกว่าเดี๋ยวมันเฝ้าโดมให้
ก็ปูกระเบื้องปุ๊บก็เย็นแล้วไง
อะไรนะ
เออปลูกกระเบื้องก็เย็นแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยยิ่งฝนตกบรรยากาศแบบนี้
มันบอกว่ามันจะเฝ้าโดมให้ไม่ต้อง
ใช่
อ๋อ ให้นอนเฝ้าโดมให้
มันบอกว่าเดี๋ยวป้าจะเออมันนอนเข้าแทน
อ๋อเปลี่ยนตารางเวร
อ๋อมันมันมันจะเฝ้าโดมให้ป้าไทยบ้าน
ให้ป้าที่บ้านมาทำงาน
ให้มาทำแทนมัน
อ่า
ให้ป้าจะมาอ๋อให้ป้าจะบ้านมาทำงาน
มันนอนเฝ้าเอง โอ้ยมาเหลี่ยม
เปลี่ยนตารางเวรใหม่
เอาแรงคนแก่ลูกกินแรงคนแก่
แต่เรามาดูไป
มึงโทรไปกวนย่าที่เหร
อืม
ไปเลย
อย่าว่าไง
มันบอกย่าว่าวันนี้มีงาน
ยายเขาก็ไม่มีแรงพูดอ่ะ
วันนี้มีงานรำสี่
เอ อ
ไม่มีงานรำกี่นั้น
สี่งาน
แล้วย่าว่า
เอาเลย เอาเลย
ไปรถบโมไปตรงนี้ก่อน
เวลามันอยู่อย่างนี้
อยู่บ้านจะอยู่ใกล้จะจะจับมัด กับคนที่บ้านเลยป้าเอาสัตว์ว่ะเหมือนเหมือนกันเลยเหรอ
ถ้ามันอยู่
เอามา
นอนนอนเฝ้าบ้านคือกันเลย
ถ้าเราไม่อยู่แล้วมันไม่รู้เรื่อง
เบอร์เบอร์
เออเออ อันนี้เหมือนกับหิวแต่กินไม่หมด
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัว
อืม เป็นจักรยาน
บรู เอ้ยเอามองมันนอนอยู่ร้านกาแฟตอนเนี้ย
แต่ปูยังกินไม่หมดเลยเนี่ย
มันนอนอยู่ร้านกาแฟร้านกาแฟก็ถูพื้นสะอาดสะอาดแล้ว มันก็นอนอยู่ร้านกาแฟ นอนกระดิกขาไขว่ห้างอยู่
ลองกินเลยเลย
นอกจากลุงจะถือถังปูนไปเทใส่มัน น้ำน้ำน้ำ เดี๋ยวยำมันแก้วกัน ลูกไถหน้าไม่มีใครไถ ฝนตกมากอย่างนี้ไม่ดีนะถ้าคนปลูกมันอ่ะ
เหรอ
อืมเน่า
อืมหรือว่ามันจะนั่น
มันมันเน่านะฝนตกขนาดเนี้ย มันเน่าแล้วนะ ถ้าปลูกถ้ายังไม่ปลูกก็ปลูกก็ไม่ขึ้นอีกนะเพราะดินมันเย็นแล้ว
อืม
ฝนตกมากก็ไม่ใช่ว่าดีถ้าใครที่ปลูกขึ้นแล้วน่ะ
เขาจะปลูกช่วงไหนเหมาะ
นี่ถ้าช่วงเมษาพฤษภาก็ปลูกได้ถ้าฝนไม่ตกอ่ะ เพราะว่า ถ้าฝนตกอย่างนี้ปั๊บหญ้ามันขึ้นใช่ไหม ดายหญ้าก็ไม่ได้นะเพราะมันมันมันติดเสียเวลาฝนตกมามันรากมันก็ติดมันก็ตั้งชันขึ้นอีก
อืม อ๋อ
ถ้าฉีดยาก็ไม่ได้อีกอ่ะ ถ้าฉีดตรงนี้ปั๊บมันก็ซึมเข้าไปรากมัน มันก็ไม่เป็นประสบผลสำเร็จมันก็หัวเล็กหัวแห้งหัวเหี่ยวไป
อืม
ไม่ธรรมดานะ
อันนี้อะไรเนี่ย มันหนู อ๋อ
มันแก้ว
อืม
อะไรขโมย
แม่มันไม่กินนะ
อืม
นึ่งมันให้มันแก
อืม เนี่ยยังกินไม่หมดเลยเนี่ย
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ
มันเหนียวปุ๊บมันก็กินมาได้
มันแกนฟักฟักทอง